ช่วงนี้ฝนก็ได้หยุดตกลงแล้วนะครับ ก็เริ่มซาลงแล้วนะครับ คาดว่าเราคงจะสามารถ ทำกิจกรรมนะครับผมขายผลไม้ออนไลน์ เพื่อสะสมคะแนนในการสร้าง บ้านให้กับน้องปุ๊กกี้พี่แม่สร้อยแล้วก็ลูกน้อยนะครับที่กำลังจะเกิดมา คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับผม วันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นอีกวันหนึ่งที่มีฝนตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำนะครับผม แต่ปัญหาก็คือ หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ ก็ มีการระเหยของ น้ำฝนเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ทำให้อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าว ร้อน รู้สึกไม่สบายตัวนะครับผม เนื่องจากว่าปริมาณฝนที่ตกลงมายังไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ ก็ทำให้เกิดการระเหย กลายเป็นไอน้ำนะครับผม ทำให้เกิดความร้อน เกิดความอบอ้าวนะครับ แต่ก็ช่วยให้หญ้าที่ปลูกไว้นะครับผมสามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะครับผม เมล็ดข้าวที่หว่านลงไปก็สามารถที่จะงอกเงยขึ้นมาได้นะครับ ก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะครับ โดยในช่วงนี้นะครับ ฝนมักจะตกในช่วงบ่ายๆของทุกวันนะครับผม ตกครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นต้นฤดูฝนนะครับ ฝนก็จะมาค่อนข้างเป็นประจำ แต่ว่าก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ เมื่อสักครู่นะครับก็ได้ยินข่าวนะครับผมจากเพื่อนบ้านนะครับว่าได้เกิดฟ้าผ่าอีกขึ้นแล้วนะครับผม อยู่ที่หมู่บ้านถัดไปนะครับผม ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับผม เป็นน่าจะเป็นเด็กนะครับผม ซึ่งออกไปวิ่งเล่นนะครับ อยู่บริเวณริมถนน ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายคนนะครับผม แล้วก็มีบางคนนี่ก็ได้เสียชีวิตลงไปด้วยนะครับผม ก็ต้องขอความแสดงความเสียใจนะครับผมไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ซึ่งช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีไม่มีฟ้าร้องนะครับผม ไม่มีฟ้าแลบ นั่นก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าขึ้นนะครับผม เพราะบางครั้งเราเองก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาธรรมชาติได้นะครับผม มนุษย์เราพยายามที่จะควบคุมธรรมชาตินะครับผม แต่มนุษย์เรามนุษย์เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมธรรมชาติได้นะครับ ดังนั้นเราควรที่จะเรียนรู้และก็ปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับธรรมชาตินะครับ มากกว่าที่จะให้ธรรมชาติมาปรับสภาพให้เข้ากับชีวิตของคนเรานะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปตรวจดูสภาพนะครับผมพื้นที่สำหรับการขายผลไม้ออนไลน์นะครับ ว่าวันนี้เราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องลองไปเช็คดูก่อนนะครับ ว่าได้ไหม ตอนนี้เราก็มาแวะชมนะครับผม แปลงปลูกแตงกวานะครับผม ซึ่งอยู่ระหว่างทางที่จะไปพบน้องปุ๊กกี้แล้วก็พี่แม่สร้อยนะครับ ซึ่งแตงร้านก็เป็น พืชอย่างนึงนะครับที่ว่าน้องช้างน่ะชอบกินนะครับผม สามารถปลูกได้ง่ายนะครับผม แล้วก็ได้ผลผลิตดีค่อนข้างสูงนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคโควิดกำลังระบาดนะครับ รอบที่สามนะครับ สิ่งไหนที่เราควรปลูกแล้วก็บริโภคเองได้นะครับผม เราก็ควรที่จะปลูกนะครับผม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพืชผักที่เรานำมานะอาจจะมีการปนเปื้อนของสารเคมีนะครับ เราควรที่จะจะปลูกเองแล้วก็มั่นใจได้กว่าว่าพืชผักที่เราปลูกเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับผม ซึ่งจะส่งผลดีต่อเรา แล้วก็ตัวต่อตัวน้องช้างเองนะครับผม อย่างสายบัวนะครับก็เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาตินะครับผม มีอยู่อย่างมากมาย แล้วก็เราสามารถที่จะนำมาบริโภคเป็นอาหารได้นะครับผม โดยสายบัวเนี่ยจะช่วยในการย่อยอาหารนะครับผม แล้วก็ช่วยลดกรดในกระเพาะด้วยนะครับ ซึ่งสายบัวน่ะโดยส่วนมากจะนิยมนำมาทำเป็นแกงสายบัวนะครับผม แล้วก็นำมาทำเป็นประเภทยำต่างๆ ซึ่งปัจจุบันก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ โดยบัวก็จะมีอยู่หลายประเภทนะครับ อย่างเช่นบัวสายนะครับผม แล้วก็บัวหลวงนะครับ ซึ่งประโยชน์ก็แตกต่างกันนะครับผม ขึ้นอยู่กับการที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่น ดอกบัวหลวงนะครับ ก็ ก็จะนำมาบูชานะครับผม พระพุทธรูปนะครับผม นำไปจำหน่ายนะครับผม ในช่วงเทศกาลวันพระต่างๆ สายบัวก็จะนำมาแกงนะครับผม นำมาประกอบอาหารได้นะครับ เมล็ดบัวหลวงก็สามารถบริโภคแล้วก็สามารถจำหน่ายได้ และที่สำคัญก็คือรากบัวนะครับผม รากบัวเนี่ย รากบัวหลวงเราสามารถที่จะนำมาต้มนะครับ แล้วก็ดื่ม ซึ่งจะช่วยลดอาการร้อนในได้เป็นอย่างดีนะครับผม ราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับผม รสชาติค่อนข้างที่จะหวานแล้วก็กรอบนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่จุดบริเวณที่น้องปุ๊กกี้และก็พี่แม่สร้อยอยู่นะครับผม เสียงจักจั่นตอนนี้คือดังมากนะครับผม ดังไปทั่วบริเวณเลยครับ โดยเสียงจักจั่นที่เราได้ยินเนี่ย จะเป็นเสียงของจักจั่นตัวผู้นะครับผม ตัวเมียเนี่ยจะทำเสียงไม่ได้นะครับผม เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการสั่นตัวของกล้ามเนื้อภายในช่องท้องของจักจั่นนะครับผม ซึ่งเป็นการ ส่งเสียงเรียกร้องความสนใจ จากตัวเมียนะครับ ช่วงนี้เราก็อยู่กับน้องปุ๊กกี้นะครับ ตอนนี้เราพาน้องปุ๊กกี้มา ขายผลไม้ออนไลน์นะครับผม อยู่ตรงบริเวณบ้าน ส่วนพี่แม่สร้อยเนี่ยก็ ยังอยู่บริเวณป่านะครับผมหลังวัดวัดป่าเจียง เนื่องจากว่าเกิดพายุฝนหนักอีกครั้งในช่วงเย็นนะครับผม เราจึงต้องทำการเปลี่ยนพื้นที่นะครับผมเปลี่ยนสถานที่ ในการทำกิจกรรมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปุ๊กกี้ พี่แม่สร้อย แล้วก็ลูกในท้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ